ยินดีต้อนรับสู่ HR Auto Review ยูเออร์ทราสเตดเดสติเนชันสำหรับซีนิมอติกอินเด็บและโนนอนเซนรีวิวของเดอะมอสต์เอ็กซิทติ้งเวริเคิลในเดอะเวิลด์ถ้าคุณใหม่ที่นี่ไม่ลืมที่จะกดสมัครสมาชิกปุ่มแท็บเดอะโนทิฟิเคชันเบลล์และเตรียมพร้อมที่จะดำดิฟในเดอะฟิลเจอร์ออฟออโตมอติฟอินโนเวชันเพราะวันนี้เรากำลังรีวิวเอคาร์ที่ไม่ใช่แค่สร้างสรรค์ในหนังสือมันกำลังสร้างมันขึ้นมานี่คือ2025 Tesla Roadster The Second Generation and yes it's real and yes it's insane let's get one thing straight Tesla's mission has always been to accelerate the world's transition to sustainable energy but with the new roster the e p r o b i e g that electrification doesn't mean compromise it means domination today while e x p l o r e its mind bending performance minimalist luxury and the surprising value it delivers as a next gen hypercar เลสบีกินแวร์ออลฮาร์สตาร์ทเรซิ่งเพอร์ฟอร์แมนส์เดอร์นัมเบอร์อ alone อาร์อินอัพทูสต็อปพลัสฟิตเอคลายเมตรศูนย์ทูหกสิบไมล์ต่อชั่วโมงไทม์ออฟหนึ่งจุดเก้าเซกันทัช not just fast it's faster than almost anything legaly alone on the road ควอเตอร์ไมล์อินอันเดอร์เก้าเซกัน and a top speed exceeding สองร้อยห้าสิบไมล์ต่อชั่วโมงดีส์อาร์บูกาติคิลลิงสเปก และมันก็ต้องขอบคุณ Tesla's Advanced Prime Motor All Wheel Drive System และ Next Generation 200ก20ิโลวัตต์ชั่วโมงแบตเตอรี่แพคซึ่งก็ยังให้รถตัวนี้ขับได้620ไมล์ออฟเรนท์บนการชาร์จเดียวใช่คุณคิดถูกดีไซน์ SM นี่เป็นไฮเปอร์คาร์มันเป็นไฮเปอร์คาร์คุณสามารถขับข้ามรัฐได้โดยไม่ต้องชาร์จทุกชั่วโมง Talk Vectoring Instant Total Response Regenerative Braking Tesla มีเกียร์95 และวายเมนี่อีวีเอสฟิลน้ำออยโอเวอร์แอสิสแตต์เดอะโรสเตอร์อีส์ดีไซน์ทูเก็บเดอะไดรเวอร์แอดเดอะเซนเตอร์เอลอนมิลส์เดวินทีส์เอสปาร์เซคพัคเกตวิดแอตทรัลโคเกสโรสเตอร์อีฟอิดแฮปเปนเวิร์ดท็อกกิ่งแอบว่าเดอะโรสเตอร์สติงทูเอสปีดลีเก้าโรเกตบัสสปีดอโลนดัสเอนวินฮาร์ดเลสท็อปแอบว่าลักชัวรี่เทสท์วาร์สเวิร์ดอินไซด์เดอะโรสเตอร์วิลเลกเดอะแบรนด์อีทอสฟูโตริสติกฟ็อกคิวแอนด์มินิมอล โนคลาสเตอร์จ no like like so ัสติสเขาแคบดิจิทัลแลนสเคปวิดเอเซนเตอร์ทัชสกรีนแดร็กโฟลด์ไลท์อิสตรอมเดย์เยอร์สองพันสามสิบห้ามัตเตอร์เรียลอัลกันตาร่าคาร์บอนไฟเบอร์เวกันเลเทอร์อัลทัสเตอร์ฟลีเบลนเด็ดอินทูเอโคพิทดีไซน์ทูฟิลไลท์อสเปซชิพออนเอิร์ธเดอริมูฟเวเบิร์นกราสโร่ฟ์เทิร์นดิสคูเป้อินทูเอตาการ์โซ่ยูแอนจอยเดอะโอเพนแอร์เว้นยูนอตเดโมลิชชิ่งสปีดลิมิตสิทติ้งอิสสองบวกสองบ The backseat are for kids or b a c k Still, it's nice to have the option. But w h e r e t e s l a truly leads technology. Over the air software update. Advanced driver a s s i s t a n t feature. The latest version of autopilot and full self-driving. Voice a c t i v a t e control. Immersive audio system. All of it comes standard or available in packages. This is a tech l o v e r s e r e i m a c h i n e Now let's talk value. Because yes. This is a luxury supercar, but it's also a Tesla. The roster starts at around 200,000 USD. With the Founder Series price at 250,000 d At first glance, that might sound steep. Until you remember this is a vehicle that o u t p a s e s million-dollar h y p e r c a r n o gasoline c o s t minimal maintenance, and a software ecosystem that actually gets better over time. From a value perspective. เดอะโรสเตอร์อีสต์ดิสก์ลูปทีอิดดัฟเอนจัสคอมเปเทตอิดเอมบาร์เซสไรวาลเด็ดคอสสามถึงห้าไทม์มอลเทสลาไอเอสเอ็นเพลย์อินเดอะซูเปอร์คาร์แคตเกอรี่เดอะอีครีตติ้งเอ็นยูวันแอนด์วอต about อิดดีไซน์แอโรดินามิกเคิร์ฟเด็ดอาร์เรนจัสบิวตี้ฟูลเดอะอีฟังชั่นอลเอเวอรี่ไลน์อีส์ทูนฟอร์ดอลฟอร์สแอนด์สปีดฟลัดดอร์แฮนเดิลเฟรมเลสกราฟเลดไลทิงเอโลวายสแตนอิดแอคทีฟซีฟยัดอีเลกแอน This is the first Tesla that t u r n d h e like a d l i g h t an d exotic. And yes, t t s a Frank, because this beast is also practical in way most hypercar aren. So who is the Tesla roster for? It's for the e n t h u s i a s t who want hypercar performance without sacrificing everyday usability. For the driver who values clean energy, but doesn't want to settle for silence. It's for the bold, the future-minded. แอนด์เดอะฟิลที่เบลิฟยูแครนแฮฟอิททั้งสปีดสไตล์สแตนเดอร์บิลิตี้แอนด์ซอฟต์แวร์ในอเวิร์ลฟิลวิดคอมเพลมเมชั่สเดอะสองพันยี่สิบห้าเทสลาโรสเตอร์อีสต์แอสเทมเม้นท์อิทส์ not just about going fast อิทส์ about going forward แอดเอชอาร์ออโต้รีวิววีบรอยเวนเมนี่อินเครดิเบิลบ์แมชชีนส์ but ฟิลแฮฟเลฟออสเดิสบริลเลสเดิสคือไอซ์แอนด์เพอร์เฟกต์อิทส์เรดิเคิลอิทส์เรวิวเลชันดารี และมันพิสูจน์ได้ว่าอนาคตไฟฟ้าไม่ได้มาถึงมันอยู่ที่นี่หากคุณสนุกกับรีวิวนี้ให้คะแนนสูงแชร์กับเพื่อนร่วมงานและบอกเราในความคิดเห็นว่าคุณจะรับรถรุ่นนี้จาก Lamborghini ออร์เฟอร์รี่หรือไม่เราอยากทราบสมัครสมาชิกและเปิดการแจ้งเตือนเพื่อให้คุณไม่พลาดการเปิดตัวรถรุ่นล่าสุดที่กำหนดมาตรฐานด้านสมรรถนะหรูหราและคุณค่านี่คือรีวิวโดย HR Auto review. เว้าพลังมีดผาสันอันที่นักทามไร้เซฟสเตคยูเรียสและไม่เคยหยุดพัชชิ่งบุนดารี